รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้อยากตอบแทนบุญคุณคุณแม่ครับ อยากพาไปกินอะไรแซ่บ
ดีดีดีพาไปกินร้านอร่อยเปล่า อร่อยแน่นะ
ๆอร่อยแน่
ถ้าไม่อร่อยอ่ะ ลูกหมดบุญแน่ แต่แม่บอกตรงๆเลย ถามจริงเรานี่บุญมีหรือกำบัง เพราะนี่ไม่รู้ว่าร้านเขาเปิดแล้วหรือยังอ่ะ
เออจริงด้วยอ่ะ
เปิด
เรียกเปิดเรียก
ค่ะสวัสดีค่ะ
นางฟ้า
บุญปากสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บุญปากแลนด์นะคะ รสชาติอาหารที่มีแต่คำว่าบุญปากจริงๆค่ะ มาถูกที่แล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้ยตายลูกดีใจจังเลยนี่บุญภาวาสนาส่งจริงๆเลยนะคะทำให้เราได้มีมากินร้านนี้บุญปากงั้นเรารีบเข้าไปเสพเขาเรียกเป็นตักตวงบุญข้างในกันดีกว่า
ค่ะ yes ค่ะ
ของกินอร่อยเลิศใช่ไหมคะ
เลิศมากค่ะ เพราะว่าออกจากร้านต้องเป็นบุญปากบาปปากไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวคนสาปค่ะคุณแม่
ค่ะกินแล้วต้องพูดจาเพราะๆด้วยนะคะ
ค่ะ
บุญจะได้เสริมส่งให้เรามีความสุขค่ะเชิญเลยค่ะอุ้ยมีนางฟ้ามารับเว้ย สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม อุ้ยบอกเลยนะลูกถ้าไม่ใช่เป็นเพราะบุญเก่าเราคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้รอกินอาหารที่จะเป็นบุญปากกับเราเนาะอุ้ยกินแล้วเหรอเดี๋ยวถามก่อนคำว่าร้านที่ชื่อบุญปากเนี่ยเราแต่งเองหรือว่าใครเขาบอกว่าเออมากินร้านเราแล้วมันเป็นบุญปากคะ
แต่งเองค่ะคุณแม่เริ่ม เริ่มต้นคือแบบแนนว่าเริ่มจากจุดที่แบบเลี้ยงเพื่อนก่อนดีกว่าแบบ feel โรงทานที่บ้านน่ะหลังๆเลี้ยงไม่ไหวแล้วเออดูของขายเลยแล้วกันประมาณนี้ขายเสร็จปุ๊บก็เลยตั้งชื่อว่าแบบเออทุกคนมาทานอ่ะมันเขาก็รู้สึกว่าเป็นบุญของเขาลูกก็เลยคิดว่าบุญปากเลยแล้วกันพอขายเสร็จเป็นบุญปากเสร็จขายไปขายมาขายดีจนคุณป้าข้างบ้านไม่ปลื้มคุณแม่ค่ะเกิดการประท้วงค่ะ
เรียบเรียงก่อนคือบ้านเรานี่ไปอยู่ยังไง
เป็นเป็นหมู่บ้านจัดสรรดีกว่าคุณแม่ค่ะพอไปอยู่หมู่บ้านจัดสรรนะคะรถเข้าออกอ่ะ
อ๋ อ
delivery อะค่ะมันก็ประมาณร้อยหรือสองร้อยต่อคันต่อรอบต่อวัน
โอ้โห
แล้วทั้งซอยนั่นก็คือโหวตหนึ่งโหวตสองในกลุ่มหมู่บ้านไม่เห็นด้วยกับสภาวะแบบนี้ลูกก็เลยต้องขับรถผ่านมานี้ทั้งน้ำตาต้องมีหน้าร้านแล้วก็เลยเป็นที่มาของตรงนี้กับแปดปี Infinity บุญปากค่ะคุณแม่
โอ้ ยินดีด้วยนะคะฝีมือในการตำในการทำอาหารของลูกเนี่ยไปได้รับการถ่ายทอดมาจากที่ไหน
คุณแม่ค่ะ จากโคราชค่ะจากคุณแม่แล้วก็คุณยายค่ะ
อ่ะมันไม่ได้แบบเรียนมาจากที่นู่นเลยใช่ไหม
ไม่เรียนค่ะไม่มีเรียนค่ะ
ไม่ได้เรียน
เชฟแทบอะไรสถาบันสถาบัน
เกิดจาก ไม่เลยค่ะแม่เกิดจากการแบบว่าเขาเรียกอะไรคะความรู้สึกกับความทรงจำของตัวเองล้วนๆเลยค่ะ
แล้วเอออย่างนี้ลูกทำแล้วมันจะมีความเสถียรเหรอฮะรสชาตินะฮะ
มีสิคะหนูคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราชอบอยู่แล้วแม่เรารู้ว่าอันนี้เราใส่เท่าไหร่เราไม่ต้องมีการวัดตวงหนูอาจจะเป็นืเริ่มต้นด้วยความแบบเฮาเฮาบ้านๆแต่ทุกอย่างมันมาจากความแบบหนูต้องคิดว่าหนูอ่ะมีจิตวิญญาณด้านนี้ดีกว่าแล้วทุกอย่างจากรถจากอะไรหนูค่อยส่งต่อให้ทุกคนทำ
อ ม โอ้โห
เฮ้ย ผมได้ยินมาว่าร้านเนี้ย ทำปลาร้าอร่อยมากเลยอะครับ
Yes แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราเฟ้นเอาปลาน้ำจืดไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาช่อนปลาที่แบบปลาขาวสร้อยอย่างเงี้ย
แนนจ้าแนนเล่าให้ฟังก่อนปลาน้ำจืดที่น้องเนี่ยบรรจุใส่ลงไปวัตถุดิบมีอะไรคะ
ค่ะ จะมีปลานะคะตระกูลปลาน้ำจืดค่ะไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาช่อนปลาขาวสร้อยเนี่ยจะคัดเอาแต่ตัวปลานะคะแม่แล้วก็เราก็จะหมักด้วยเหมือนรำข้าวกับเกลือต้องมีอายุประมาณก็จะแปดเดือนหรือหนึ่งปีขึ้นไปปลาร้าถึงจะเป็น
เจ็ดถึงแปดเดือนนะ
ใช่คุณแม่ไม่นั้นไม่เป็นจุดเด่นมันว่า
ไม่แล้วอยากมันไม่ได้มีเฉพาะน้ำปลาร้านะต้องบอกอาหารอีสานน่ะความสดความอะไรต่างๆความสะอาดกินแล้วมันจะได้ไม่แตกอะไรเงี้ยลูกทำยังไง
ใช่ค่ะ เน้นความสะอาดเป็นหลักความใส่ใจนะคะแล้วก็เน้นคุณภาพให้ดีรักษามาตรฐานทุกอย่าง
เขาแล้วอีกอันหนึ่งก็คือความพรีเมียมของเขานะ
Yes
กุ้งใหญ่นะใหญ่
กุ้ง
เออ
มากเลยนะตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ค่ะลุงทุกอย่างขึ้นมาจากคือพอดีว่ามีสาขาสองอยู่พัทยา
ครับ
จองเรือที่พัทยาเอามาทุกอาทิตย์จ้า
ทุกอาทิตย์เลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนน้องแนนแล้วเอาอันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะอันนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ย
ใช่ ค่ะ เอาไว้ทำส้มตำบุญปากพรีเมียมค่ะ นั้นก็เริ่มเลยนะนะพี่ขอจัดเต็มแบบแนวแซ่บๆอีสานไปเลยนะกินเผ็ดได้เนาะ
ได้เลยครับได้ครับกินเผ็ดได้
เอาสามพริกสามกษัตริย์ไปเลยแม่ให้มันจึ้งๆไปเลย
มีพริกอะไรบ้างคะ
มีพริกกะเหรี่ยงพริกแห้งจินดานะคะแล้วก็พริกแดงจินดาสามพริกแม่
แต่อันนี้คืออะไรครับ
มะกอกค่ะมะกอกที่แบบเป็นต้นที่มันจะออกแค่ช่วง
อันนี้น้องนี่
หน้าหนาวใส่ให้มันออกความเปรี้ยวฝาดๆมันจะเกิดขึ้นมันจะทำให้บ่งบอกถึงความแบบเป็นอีสานลาวๆส้มตำต้องใส่มะกอกนะลูกจะใส่สูตรนี้แล้วนะ
ชูการ์เคนใส่มาเลยเหรอครับ
เทใส่หมดเลยบุ้มบุ้มเลยลูก
อันนี้อ่ะ บึ้มเลยลูก
แม่ดูสิพอเข้าทะเลแล้วดูสิ
ลูกอันนี้คือคือมันสุกหรือไม่สุกอ่ะพวกเนี้ย
มันมันสั่งสุกได้แต่ signature ของเขาก็จะทานนี้เพราะด้วยความสดของเขาด้วยในการล้างทำความสะอาดคือมัน fresh แล้ว
เวลาล้างนี่ลูกมีเทคนิคพิเศษไหมพวกอาหารทะเลอ่ะ
มีค่ะแม่ก็คือเราก็ต้องก็จะล้างโซดาตลอดแม่
ความพรีเมียมอ่ะ อ๋อก็คือล้างโซดาเพื่อจะทำให้มันสะอาด
ใช่แล้วก็เอา freeze ห้องเย็นที่มีอุณหภูมิดิฉันว่ามันไม่สะใจขออนุญาตเทเลยนะคะแม่
โอ้ย
เสร็จแล้วเหรอครับ
โอ้โหลูกโอ้ยนี่กินได้ทั้งกองถ่ายเลยนะเนี่ยนี่คือตำบุญปากนะคะกินกันได้นะคะทั้งกิ่งอำเภอหมู่บ้านแล้วก็เอ่อรอบเมืองปริมณฑลมาร่วมกินกันจานใหญ่มากเอาตามมาเลยลูก
ตำพระรามเก้าอิ่มศาลายาแม่
ว้าวนั่งเลยนั่งเลยสำหรับคับค้อนรออยู่อันนี้เป็นสำรับปลาร้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่
ตำมาสดๆใหม่ๆตำบุญปากลองกินให้เป็นบุญปากเราสิลูกจานเนี้ยราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคุณแม่อันนี้จะอยู่ห้าเก้าเก้านะคะมันมีห้าเก้าเก้า สามเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งแปดเก้าค่ะ
อันนี้ยกมาทั้งทะเลเลยแม่กันปัญญาโอ้โหดูนะฮะ
ใช่ค่ะคุณแม่
นี่มีกุ้งกับปลาหมึกนะครับ
อือหือเขาเป็นคนกล้าแล้วเขาเป็นคนแม่นยำ
อันนี้แบบไม่เหม็นเลยอ่ะปกติผมกินปลาร้าแบบมีกลิ่นอีกแบบหนึ่งคือแบบเหม็นๆผมผมก็แบบ
บอก ใช่อันนี้กินสะอาดเนาะเฟรชชี่เนาะ
อืม
เออมันพรีเมียมมันพรีก่อนจะไปจานนั้นแม่ขอเลี้ยวมาจานนี้ก่อน
ได้ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือ signature ตัวที่ทำให้เกิดร้านบุญปาก
เมนูเนี้ยเริ่มจากแบบห้าหมกไปสิบห้าห้าสิบแล้วไปแบบตำนานห้าร้อยหมกต่อรอบแล้วหน่อไม้ก็ต้องเป็นหน่อไม้ยอดอ่อนหน่อไม้สดจริงๆที่เผาแล้วก็ต้องทำการแบบคัดมาต้องมาจากจังหวัดเลยอ่ะแม่
ชื่อของเขาคือ
หมกหน่อไม้หมูสามชั้นค่ะ
เราจะมากินหมกหน่อไม้หมูสามชั้นให้เป็นบุญปากนะคะแล้วเจ้าของร้านสอนวิธีกินนั่นก็คือ
ยังไงนะ
ปั้นข้าวเหนียวหรอก
เอาข้าวเหนียวปั้นเนาะแล้วจกโดยไม่ต้องใช้ช้อนส้อม
ใช่แม่ตุ้ยไปเลยแม่ระวังเพชรลูกโดดคุณแม่
ผมชอบกลิ่นนี้มากเลยอ่ะกลิ่นแบบเคอรี่อ่ะคือบางเคอรี่ที่แบบเผ็ดเผ็ดมากนี่ที่อินเดียครับแต่นี่ไม่เผ็ดมากกำลังดีครับ
ความหมกเนี่ยมันอร่อยจากอะไรอะเล่าสิน้องแนน
น้ำใบยะนางค่ะคุณแม่มันต้องเป็นน้ำใบยะนางที่เราจะต้องมาปั่นสดๆต่อวันวันละยี่สิบมัดนะแม่เราจะไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปมาเราจะต้องเอาใบของมันยี่สิบมัดอะมาปั่นให้มันได้ข้นที่สุดกับน้ำเปล่าแล้วก็ต้องกรองแล้วบวกกับข้าวเหนียวตำก็เลยเป็นเหมือนเหนียวเหนียวข้นๆไม่ได้มาจากแป้งนะจากข้าวเหนียว
ไม่ใช่เรื่องอะไรเป็นเพราะว่าอร่อยและขายดีมากไม่เคยกิ่นอร่อยเท่านี้นะมาถึงเมนูตรงหน้าของลูกชู่ลูกชู่อยากกินมากตัวนี้
ใช
ปลาร้าปูทำไมครับ
คือ
ตำปูปลาร้าเนี่ยค่ะคุณแม่แต่เราใส่เม็ดกระถินเราก็จะทำออกรสชาติแบบลาวๆอีสานอีสานลูก
ตำปะ ตำปูปลาร้า
ปูก็อร่อยมากเลยอ่ะ
เออเฮ้ยแต่มีกลิ่นสดๆด้วยข้างในอ่ะอันนี้แบบ rare มากเลยนะที่แบบปูอย่างงี้ปูแล้วก็กินปูอย่างเงี้ยครับ rare มากเลยไม่เคยกินอย่างนี้เลย
ไม่เคยกินใช่ไหมคะ ของทอดพวกนี้คืออะไรจ๊ะ
ของทอดพวกนี้คือแมลงทอดค่ะ
ชู่เอาไงชู่อ่ะแม่จะทำให้ลูกดูอันนี้ตัวนี้คือตัวอะไรฮะ
กินอย่างนี้ แมงสดิ้งค่ะคุณแม่แมงสดิ้งก็เหมือนว่าละลายในปากไปเลยอร่อยค่ะ
สดิ้งสดิ้ง หอมมันนี่อะไรฮะ
อืมอันนี้จิ้งหรีดไข่ค่ะกินได้หมดเลยเคี้ยวได้หมดเลย
จิ้งหรีด ครับ
อร่อย
ชาติหวานๆ
อ่
อ่
หอมอ่ะ
า
าบอกแล้วต่อไปแมงอันนี้ยิ่งอ่ะอร่อย
อร่อยอร่อย เอาให้แม่กินก่อน
อ๋อเหรอเหรอเหรออ่า
อ่ะ
อืม
อร่อยอีก
อร่อยเข้าไปอีก
ไปไปเลย
อย่ามองอย่ามองอย่ามองอ้าอ้าปากครับ
เคี้ยวเคี้ยวอร่อยมากอร่อยมากบอกแล้ว
เฮ้ยอันนี้อร่อยกว่า
อ่า
<laughs> ต่อไป
จูซี่อ่ะมีความจูซี่กว่าอันนี้แบบอันนี้แบบเฟรนช์ฟรายจะได้แห้ง
ใช่
แห้งๆมาถึงตรงนี้นะเราจะออกจากแมลง move on มายังอุ่นๆอยู่เลยนี่คือแกงอะไรคะ
ขนมจีนชิ้นปลาช่อนลอยหรือเรียกว่าหม้อปลาร้าปลาช่อนค่ะปลาช่อนนาด้วยนะแม่
ๆผมไม่เอาชิ้นแล้ว
เดี๋ยวถามนิดนึงว่าการทำหม้อปลาร้าต่างจากการทำขนมจีนปลาอื่นๆยังไงคะ
เพราะว่าอันนี้ได้ได้ชิ้นปลาลอยค่ะคุณแม่ถ้าอย่างอื่นน่ะก็คือได้แค่ปลาตำกับน้ำปลาร้าแต่อันนี้คือได้ชิ้นปลาลอยก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหม้อปลาร้าลอยค่ะ
เห็นผมชอบเคอรี่มากอะแบบใส่ turmeric ใช่ไหมสีเหลืองเหลือง
อืม
อื
อ่ะโอ้ยโทษครับ
ม
ใช่ใช่
หอมหอมหอมบอกคุณผู้
อ๋อเหรอ
ได้สิลูก
ชมว่าปกติจะเป็นคนไม่ค่อยกินปลาน้ำจืดแต่เพราะกลัวเหม็นคาวแต่อันนี้
ใช่ ที่นี่ไม่มีแม่ไม่มีไม่มีคาวไม่มีว่าอะไรอย่างเงี้ย
อีกหนึ่งเมนูอันนี้ถือเป็นเมนูอีสานแท้ไหมคะ
จะว่าอีสานกับภาคกลางรวมกันเลยนะคะคุณแม่ก็คือสามชั้นทอดน้ำปลาโรยกระเทียมไทย
เขาบอกเมนูนี้เนี่ยกลิ่นรบกวนนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหอมน้ำปลากับกระเทียมฉ่ำมาก
เห็นเมนูนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าควรจะมาคู่กับน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นรสชาติต้นตำรับจัดเต็มทั้งพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็กระเทียมแน่นๆกลมกล่อมถึงเครื่องไทยแท้ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยอร่อยถูกใจจิ้มง่ายอร่อยได้ทุกเมนูเห็นแล้วนะคะว่าร้านนี้เนี่ยใส่ใจพิถีพิถันในการทำแต่ละเมนูเราก็เลยอยากจะมอบผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมถึงเครื่องไทยคู่ครัวโลกเอาไว้ให้เป็นการการันตีความอร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลิ้นติดโปรโกติดดาว โกติดดาว
สนับสนุนโดย เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly บุญปากแท้ๆเราทำบุญมาดีเราก็เลยได้เจอเมนูดีตรงหน้านี่คือเมนูขายดีของร้านบุญปากใช่ไหมจ๊ะน้องแนน
ใช่ค่ะคุณแม่ต้องบอกว่า
อันไหนคือยอดขายอันดับหนึ่งเลยสำหรับน้องแนน
ปลาส้มทอดไส้กรอกอีสาน
ปลาส้มทอดนี่ใช้ปลาอะไรเรามาส้มกัน
ปลาตะเพียนค่ะคุณแม่
แล้วเราส้มกันหลังร้านเลยหรือว่ารับเขามาคะ
ต้องบอกว่ามาจากโคราชนะคะมีโรงงาน โอ อี เอ็ม ผลิตให้นะคะก็ต้องเป็นพรีเมียมปลาส้มหนึ่งโล up up ค่ะถ้าตกกว่าเกณฑ์นั้นไม่ได้ค่ะแม่กินกับข้าวเหนียวก็ได้หรือจะทานเลยก็ได้แต่แนะนำว่าทานกับข้าวเหนียวดีกว่าอันนี้ถ้าใครทานตรงท้องชอบมันๆนี่ก็หักแล้วก็ทานเปล่าๆก่อนเลยแล้วค่อยข้าวเหนียวตาม
นี่ นี่ค่ะดูนะฮะ อือหือเคล็ดลับมันอยู่ตรงไหน
เคล็ดลับมันคือความสดของปลาคุณแม่เห็นเนื้อปลาขาวๆชมพูชมพูใสๆแบบนี้ค่ะปลาต้องสดถ้าปลาตุยแล้วทำไม่ได้ไม่ไม่ขาวแบบนี้
จุดเด่นของเขาคือเขาสามารถเบลนรสชาติให้มันนัวทำไมเธอถึงพรีเมียมฉันเข้าใจเธอละตัวนี้ของโปรดคุณแม่
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกทุกโต๊ะที่ทุกคนต้องสั่งมากๆยำแหนมข้าวทอดโบราณคุณแม่ห่อกับใบชะพูคุณแม่จะว้าวตั้งแต่คำแรกมันเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีอะไรในนั้น
ลูก อ๋อคือเราก็จะต้องใช้ใบนี้ใช่ไหมจ๊ะอ่ะชูอ่ะชูเลือกเลย
ใช่ค่ะแม่ห่อใบชะพูหรือว่าผักครอสก็ได้ค่ะแล้วก็ห่อแล้วก็ทำเป็นเหมือนเมี่ยงคำ
แล้วกันนะ โอ้
แต่สีสวยมากเลยครับสีเยอะมากเลยอะ
อร่อยด้วย
อืมครั้งแรกเราจะลองกินกับไข่ต้มอร่อยมาก
เผ็ดๆอร่อยดี
อืมถ้าจะกินของทอดเนี่ยก็จะเลือกกินแหนมคลุกเนี่ยถ้ามันจะกรอบเปรี้ยวหอมมาก
ใช่เรากินคู่กับอันนี้สดๆกับกัดแตงกวาตามยิ่งอร่อย
ไม่อยากจะ move on เลยอืมแล้วเมนูต่อไปละจ๊ะ
ไส้กรอกอีสานค่ะนี่ก็มี โอ อี เอ็ม โรงงานผลิตให้จากทางชัยภูมิด้วยที่นี่นะคะจะหมูล้วนๆมันหมู สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหมูต้องใช้หมูยี่ห้อดีมากแล้วก็ไม่มีข้าวนะคะไส้กรอกอีสานลูกจะมีความหนังกรอบมีความยัมมี่กลิ่นของกระเทียมในนั้นที่หมักอะหอมมาก
ใส่ได้ไหมอืมไม่มันมากอ่ะมันกำลังดีอ่ะ
ใช่ไอไม่ชอบกินแล้วมันติดคอถ้ามันเลี่ยนไปมันเหม็นมันหยุด
คุณแม่เข้าใจแล้วทำไมลูกไม่ใส่ข้าวเธอมากินเอากับข้าวเหนียวพอมันรวมกันปุ๊บโอ้โหสวยงามมากอ้าว
ไปไหนต่อครับนี
เมนูต่อไป ซุปมะเขือเห็ด่ฟางเลยค่ะกับข้าวเหนียวจิ้มเลยจะได้จบที่ข้าวเหนียวแล้วก็ไป
เดี๋ยว อันนี้ผมรอตั้งแต่นานแล้วเนี่ย
ป่นอีสานนะเขาไม่ค่อยทำเห็ดฟางนะ
เขาก็จะทานแค่ปลาทูทั่วไปหรือป่นปลาช่อนป่นปลานิลทั่วไปแต่อันนี้เราอยากให้มีทั้งเห็ดด้วยมะเขือด้วยเราก็เลยรวมสามอย่างในนี้เลย
เออ หอมกลิ่นเหมือนน้ำพริกหนุ่มบวก ลงกับแบบว่ากลิ่นกลิ่นปลาทูย่างอ่ะ
หอมแบบ smoking มากเลยนะกินไปแบบ
เออเออมัน smoky
smoke มากอ่ะ
แต่เนื้อของเนี่ยหา texture หรือว่าเนื้อสัมผัสเขาเนี่ยมันจะเป็นเนียนๆเหมือนซุปแต่เป็นซุปข้น
ค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่ต่อไปปลาขาวไข่แล้วกันเป็นตระกูลปลาตะเพียนพี่ชูหักแต่ท้องกินแต่ไข่เลย
อ่ะกินไข่
อ๋อนี่
ควักเอาแต่
โอ้
เหรอ
ไข่ใช่
หรือแม่จะกินเนื้อนะแต่จะเป็นเนื้อที่ติดไข่มาบ้างนะ
รสชาติแปลกดีอ่ะไข่อร่อยมาก
ปลาขาวนี่ไปหาที่ไหนลูกลุ่มน้ำไหน
เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะแม่ส่งมาจากหนองบัวลำพูเลยเราจะมีคนหาปลาให้เรามี dealer ลงน้ำทะเลจืดน้ำบกน้ำอะไรหมด
มี connection เยอะมากเลยอะคือแบบทำให้เมนูแบบอร่อยมากอะเมื่อกี้แบบกินไข่ไปแบบ
เอออันนี้
กินอีกอ่ะหนูก็ควักกินอะไข่อีก
อร่อยอะ
นี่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 ลูกอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ยังมีไข่อีกลูกมาถึงอีกหนึ่งเมนูนะรอลูกอยู่แล้วนะ
ได้เลย หอยนาต้มจิ้มค่ะแม่
น่ารักจังเลย
กินกับน้ำจิ้มสองแบบมีซีฟู้ดกับแจ่วข้าวคั่วค่ะ
ซีฟู้ดก่อนแจ่วข้าวคั่วตามโอ้โห นี่นี่จิ้มออกมานะฮะเหมือ่นอารมณ์เหมือนหอยหวานเลยอะถ้ากินหอยนามันต้องกินแบบนานาเลยนะฮะน้ำจิ้มข้าวคั่วจะเป็นยังไงบ้าง
ใช
อุ้ยจูซี่อ่ะอุ้ย
มันก็คือหอยหวานน่ะเนาะ
ค่ะแต่อยู่ในรูปแบบนาใช่ค่ะ
มันหอยทะเลที่เป็นหอยหวานอ่ะหวานด้วยจริงหวานแบบหวานปลายลิ้นอ่ะลูกมีวิธี
ค่ะ
อืม
ล้างหรือดูแลยังไง
แช่น้ำข้ามคืนหนึ่งวันแล้วก็ต้มในน้ำที่ร้อนมากกับสมุนไพรคุณแม่
นี่ไงครัวบุญปากนี่มันสมชื่อเนาะบอกพิกัดกันซะหน่อยว่าอยู่ที่ไหน
ได้ค่ะอยู่พระรามเก้าซอยหกสิบสองนะคะเปิดบริการสิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่มค่ะเข้ามาซอยหกสองร้อยเมตรขวามือบ้านสีขาวสองชั้นศูนย์หกสี่สี่หนึ่งหกห้าหกเก้าหนึ่งนะคะ
โทรเข้ามาสอบถามได้เลยเห็นว่ามีหลายสาขา
ใช่ค่ะมีอีกสาขาหนึ่งนะคะอยู่ตรงเขาไม้แก้วตรงโครงการ Wisdom Valley ค่ะที่อยู่ติดกับโรงเรียนนานาชาติรักบี้สคูลอันนั้นคือบุญปากอีหลีเพราะฉะนั้นที่นั่นเป็นลานกิจกรรมเหมาะกับการอีเวนต์คอนเสิร์ต relax
ทำให้ลูกเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะแม่
ให้ลูกเราได้ไปวิ่งเล่นสนุกด้วย
อ่าลูกเรียนที่ตรงนั้นค่ะแม่ก็เลยเปิดร้านส้มตำรอลูกเรียนค่ะคุณแม่ค่ะ
ถ้าพูดถึงนมนะมีอีกหนึ่งนมที่เป็นนมดีนั่นก็คือนมผึ้งแท้จากธรรมชาตินะคะเป็นนมผึ้งแท้จากออสเตรเลียกับผลิตภัณฑ์ เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly นะคะรับประทานง่ายค่ะแค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นนะคะสามารถรับประทานได้ทุกวันนี่คือสิ่งดีๆที่คนที่รักแล้วก็ใส่ใจตัวเองต้องเลือกค่ะแล้วมีโปรโมชั่นสุดคุ้มด้วยนะคะกดดูได้เลยทางด้านล่างนี้นะคะรายละเอียดต่างๆรอทุกๆคนอยู่ค่ะ ลิ้นติดโปรโกติดดาว
จากที่เชื่อใจได้มายาวนาน
เจ้าของร้านนี่นะคะดั้งเดิมพื้นเพมาจากโคราช
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงอาหารอีสานจากทางโคราชเป็นไปไม่ได้ของเด่นของโคราชที่เป็นอาหารอีสานมีอะไรบ้างคะ
ผัดหมี่โคราชค่ะ
พามพามขอขอมวนนิดนึงผัดหมี่โคราชนี่สูตรเด็ดเจ้าประจำเลยที่เราจะต้องแบบต้องได้รสนี้ล่ะของร้านอะไรอะคะ
ผัดหมี่ป้ายวนและอีกอันนึงผัดหมี่ตะคุของป้าอ้อมอยู่หน้าวัดหนองบัวลองจะเป็นจัดจ้านแต่ถ้าของหมี่ป้ายวนจะออกสีชมพูแต่เนี้ยจะออกคล้ายๆป้าอ้อมโคราช
หลายคนสงสัยนะว่าเอ๊ะผัดหมี่โคราชกับผัดไทยเขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
ใคร เอาบอกว่าคล้ายๆกันแต่ผัดหมี่โคราชจะออกเป็นแบบ feel จัดจ้านแต่ผัดไทยมันจะไม่มีความเผ็ดมันจะเป็นเหมือนแบบว่า
อ่า
feel แบบออก basic เป็น original แต่ทางนี้มันจะโซแบบเข้มข้นนะบอก
เอออันนั้นเขาจะเป็นมิตรแต่อันนี้ของเรามีความชัดเจนเลยแล้วสองเมนูนี้คือ
ค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าซาดิสซาดิสค่ะคุณแม่
ชิคเก้นเหรอ
chicken feet แล้วก็เลือดไก่ค่ะแล้วก็มีลูกชิ้นปลา fish ball ด้วย
ส่วนตัวนี้คือ
แกงไก่โคราชค่ะคุณแม่ค่ะเป็นเมนูขนมจีนแกงไก่โคราชที่แบบว่า
ต้องมาลองชิม เออมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงอะสีมัน
เป็นมา คนโคราชชอบกินแกงไก่กะทิใช่ไหมคะในเมื่อจะมีขาไก่เลือดแล้วก็มีเนื้อไก่สับมันจะมีความหอมของตัวพริกแกงมากๆค่ะแล้วเราก็จะทำความเข้มข้นเนาะ
เฮ้ยแกงไข่เขาอร่อยอ่ะเธอหวานกะทิ
กะทิหัวกะทิสดค่ะไม่ใช้ห่างเลย
เอออร่อยมากเข้มข้นเออเออเดี๋ยวฉันจะเอาคาบไปฝากลูกน้อยฉัน
ได้สิคะคุณแม่
อันนี้เลิศมากเอาเราอยากจะมาชิมหวานกันดีกว่าอันนี้คือ
ได้เลยค่ะขนมโคน้ำกะทิค่ะมีมะพร้าวอ่อนข้างในด้วย
อันเนี้ย
บัวลอยมะพร้าวอ่อนจ้า
อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
และอีกอันนึงอย่าลืมค่ะขนมต้มมะพร้าวค่ะ
อุ้ย
ตัวนี้ต่างกันยังไงคะลูกจ๋า
ต่างกันยังไงขนมโคก็เหมือน feel เป็นขนมต้มแต่ลอยในน้ำกะทิเป็นขนมโคของทางใต้นะคะ
อ่าอ่ะ
แต่ขนมบัวลอยคือบัวลอยทั่วๆไปที่เราเคยเห็นแต่จุดเด่นมันคือน้ำมะพร้าวอ่อนต้มอยู่ในนั้น
ผู้พงชอบกินเนี่ยสีสวยอ่ะโอ้ยหลายสีมากอ่ะ
ใช่เป็นสีธรรมชาตินะคะอัญชันแล้วก็ฟักทองใบเตย
บ้านนั่งปั้นกันขนาดไหนนะเนี่ย
อันนี้ไม่ทำเครื่องนะคะปั้นมือแต่ใส่ถุงมือนะแม่นะ
เขาสามารถแยกตัวไปเปิดร้านขนมได้อีกหนึ่งร้านเลยนะ
ใช่
อืม
มะพร้าวอ่อนเขานุ่มนวลนะคะแล้วก็ไม่หวานจัดในแป้งบัวลอยมีความหวานอยู่เบาๆอร่อยเนาะ อืมมีความสุขอ่ะอืม
ค่ะต่อไปเป็นขนมโคเลยค่ะข้างในจะเป็นไส้มะพร้าวไส้ขนมค่ะไส้มะพร้าวกวนนะคะใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนด
นี่อ่ะนี่ไง
คุณน้ำกะทิก็ต่างขนมโคน้ำกะทิจะข้นกว่า
ข้างในชูต้องชอบเพราะว่ามันคือไส้น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
ตัวนี้คือ
ชิมเลย
อันนี้สีต่างกันคือยังไงฮะ
อัญชันฟักทองใบเตยค่ะแม่
ใช่ก็เหมือนขนมโค
ใช่ค่ะอันเดียวกันเลยแค่มาอยู่ในรูปแบบน้ำกะทิกับคลุกมะพร้าวค่ะคุณแม่
แต่พอนึ่งมาร้อนๆแล้วโรยเป็น่แบบ
ใช อ่ามะพร้าวคลุก
มะพร้าวคั่วแล้วมะพร้าวเขาที่เอามาเอามาโรยก็อ่อนนะ
ใช่ค่ะต้องเป็นมะพร้าวแบบจะไม่แก่ก็ไม่แก่ไม่อ่อนก็ไม่อ่อนเป็นอยู่ตรงกลางสำหรับทำไส้ขนมโดยเฉพาะ
มะพร้าวไม่ใช่แบบ เออ อันนี้ลูก
ปากมากอะวันเนี้ยวันเนี้ยแบบ
ลูกทำดีมากนะเห็นของพื้นถิ่นแบบนี้คิดถึงคนคนนี้อยากให้เขาได้ลองมาชิมบ้างเพราะว่าเขาก็มีของดีมาแลกกับเราเป็นโปรโมชั่นดีๆคุณผู้ชมก็อาจจะโชคดีได้โปรโมชั่นของเขาไปเป็นนะคะ
พี่ภูสวัสดีพี่ภูค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ภูก็กินอาหารอร่อยอร่อยพี่ภูมีอะไรดีๆให้หนูบ้าง
นะ ดีเลยนี่เลยครับนี่
โอ้โหไหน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 
เบนจออยดีแอคทีฟอายุมากขึ้นออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์เบนจออยดีแอคทีฟเป็นน้ำมันสกัดเป็นงาดำด้วย และมีสารสกัดอย่างอื่นอีกทั้งหมดอยู่เก้าชนิด
อื
ขอมอบสิ่งดีๆ
ม
เอาเข้าโปรเลยดีกว่า
เอาเลย
นะครับ วันนี้ซื้อ สาม แถม สาม ยังไม่พอนะครับสำหรับ ห้าสิบ สายแรกแถมชามเซรามิก อันนี้เอาไปอีก หนึ่ง ชุด สาม ใบ และหมอนอิงใบใหญ่ ๆ อีกหนึ่ง
โห
ใบทั้งหมดรวมมูลค่า สี่พันสองร้อย บาท วันนี้ไม่เอาไม่เอา ขอแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทครับ โทรมาเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ หรือว่า add ไลน์ แอท ช็อปมาเนียก็ได้
ครบ
สิบ ชิ้น
จากราคา สี่พัน กว่า
สี่พันสองร้อย บาทไม่ต้องจ่าย เอามาแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสิบเอ็ด จ้ะ
กินมานานแค่ไหนพี่ภู
<laughs> นี่กินมา สิบ ปีแล้ว
บ้า
นี่เข้าปีที่ สิบเอ็ด
บอกใครบ้างคะ
เหมาะกับวัยอย่างเราสั่งเลยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ครับ ทานจริงนะเนี่ย เดี๋ยวทานให้ดู
เออทานเอง
ทานจริงทานมา สิบ ปี สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะ ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ออกกำลังกาย แล้วเสริมด้วยตัวนี้ครับ เบญจออยดีแอคทีฟบอกอย่างนี้มีสารสกัดทั้ง เก้า ชนิดนะครับ งาม่อน งาดำ รำข้าว มะพร้าว น้ำมันปลา ถั่วดาวอินคา น้ำมันกระเทียม สารสกัดจากพริกไทยดำและขมิ้นชันด้วย
อ่า
อ่า นี่คือสารสกัดที่เขาเรียกว่าสกัดแบบสกัดเย็นนะครับ โรงงานก็ได้มาตรฐานนี่พี่ไปดูมาแล้วนะครับ จากภาพที่เราเห็นคัดวัตถุดิบจากแหล่งคุณภาพเอามารวมกันไว้ในกระปุกนี้ ทานทุกวันดีทุกวัน
รีบโทรเลยค่ะโปรรอบสุดท้าย
โปรรอบสุดท้ายนะครับ ซื้อ สาม กระปุกแถมอีก สาม กระปุก แต่ยังไม่พอสำหรับ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามานะครับ แถมชามเซรามิกอีก สาม ใบ หนึ่ง ชุดนะครับ และหมอนอิงอีก หนึ่ง ใบ ทั้งหมด สี่พันสองร้อย บาท ไม่ต้องจ่าย วันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท โทรมาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ครับ
ขอบคุณพี่ชมพูค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณท็อปของดีช่วยฉันได้หรือเปล่าคะคุณท็อป
มาลองชิมตามเราค่ะอยากให้คุณแอนบอกพิกัดหน่อย
ค่ะร้านครัวบุญปากนะคะอยู่ที่พระรามเก้าซอยหกสิบสองนะคะเปิดให้บริการ สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่มนะคะเปิดให้บริการทุกวันหรืออาจจะโทรมาสอบถามที่นั่งหรืออะไรก่อนได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง หก ห้า หก เก้า หนึ่ง ค่ะ
เอาลูกปิดรายการเลยแม่กินต่อ
ผมก็อยากกินต่อครับ แต่โอ้โหวันที่มาร้านนี้ good for my mouth แต่พูดยังไงอะรสชาติอร่อยมากแซ่บมากชอบกินต่อ
อืม โอเคค่ะ
แล้วแล้วครั้งหน้าคนก็อยากจะมาติดตามร้านอร่อยอร่อยเข้ามาได้ที่รายการอะไรลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามาติดต่อรายการลิ้นติดโปรโกติดดาวนะครับ
เอางั้นวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณคุณแนนมากค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บุญปากคุณแม่คุณลูกแท้ๆเลยลาไปก่อนคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ